การมงคลนะคะหรือว่าหลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวันแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะนับว่าเป็นโอกาสอันดีมากเลย เรื่องราวสนทนาธรรมที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำงานค่ะทำงานอย่างไรถึงไม่ให้เครียดนะคะ ซึ่งบทเรียนของคุณอัญชลีนั้น อาจจะไปคล้ายๆกับใครบางคนที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วบางคนก็ยังไม่สามารถหาทางออกได้นะคะ วันนี้เราจะเรียนถามหลวงพ่อจรัญกันละค่ะว่าทางออกที่ดีนั้นควรจะเป็นทางออกแบบไหนนะคะกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
ขอเจริญพร
ค่ะ กราบสวัสดีพี่อัญชลีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ดูเทปนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวของคุณอัญชลีไว้ว่าค่อนข้างจะ ลำบากนะแล้วก็ทำงานเยอะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าต้องยุ่งกับคนจำนวนมากอะนะคะ
ค่ะ คือเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยปล่อยวางนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรก็จะเอามารับผิดชอบด้วยตัวเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยแจกแจงหน้าที่ให้ใคร เนื่องจากว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลย จากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็ถึงขนาดเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
ค่ะ ค่ะ คือต้องไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะเนื่องจากความเครียด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ซึ่ง พอตอนหลังจากที่ถึงเวลานี้แล้วนะคะ มองย้อนกลับไปอดีต
ค่ะ
จะรู้สึกว่าแหมน่ากลัวมาก
ค่ะ
นะคะ แล้วจะรู้สึกว่าเป็นบุญมากเลยนะคะ ตัวเองก็คิดว่า เป็นบุญจากชาติปางก่อนค่ะนะคะที่นึกได้ตรงนั้นนะคะแล้วก็หาทางยึดเหนี่ยว
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยกลับมาหาธรรมะเข้ามาช่วย
ช่วงที่ทำงานนี้ไม่ค่อยมีเรื่องธรรมะในจิตใจสักเท่าไหร่ล่ะคะ
อืม คือปกติเนี่ยนะคะ ก็ใครบอกบุญก็จะไม่เคยปฏิเสธ แต่เราไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง
อืม ค่ะ
นะคะ แต่ก็เป็นคนที่ทำงานและต้องเอาชนะปัญหาทุกเรื่อง
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อเสียอย่างมาก
ชอบเอาชนะ
ค่ะ คือถ้าต้องคิด
อืม
ถ้าวันนี้คิดไม่ วันนี้คิดไม่ได้ทั้งคืนก็คิดแล้วนอนไม่หลับ
อืม
แล้วคิดต่อเนื่องมาตลอดเรื่องเดียว
ก็ ค่ะ อย่างภาพที่เราเห็นก็คือ
ค่ะ
ทานยานอนหลับก็แล้วอะไรก็แล้ว บางครั้งยานอนหลับก็เอายังเอาไม่อยู่นะฮะต้องต้องถึงขนาดเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ ก็ค่ะ ก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เอ่อก็มาพบหลวงพ่อ
พอหลังจากที่ที่ป่วยรอบนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือคุมสติตัวเองไม่ค่อยจะได้นะคะ ต้องทานยานอนหลับตลอด
อืม
แล้วก็พอไปอยู่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย พอเริ่มรู้สึกว่าเออเป็นตัวของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตของเราอย่างนี้เนี่ย เราจะดำเนินต่อไปตรงนี้คงไม่ได้
คิดได้เพราะอะไรฮะ
อืม คิดว่าคงคงเป็นบุญไงฮะ นะคะเพราะก่อน
ไม่ไม่คือไม่ได้
เพราะเพราะไม่ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ทั้งเพื่อนทั้งสามีทุกคนจะพูดให้เราได้คิด แต่ว่าเราไม่คิดค่ะ
ไม่ได้คิดว่าในขณะที่เรานอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราอาจจะหวนระลึกถึงคำพูดของลูกหรือว่าของสามีซึ่งดีกับเรามาตลอด
คือ
ที่บอกว่าให้ปลงซะบ้าง
ค่ะ พอหรือพอ พอเริ่มที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะ ก็จะนึกค่ะ
อืม
นึกถึงว่าโอ้เรานี่มาจากตรงไหน นะคะเราทำงานมาต้องเป็นสิบปี
อืม
ทำด้วยความลำบาก
ค่ะ
ซึ่งเวลานี้เราถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็คิดว่าเราควรจะพอ
ปล่อยวางซะบ้าง
ทำไมฮะทำไมเราไม่พอ
<coughs> ค่ะ
นะคะถ้าเราเกิดเป็นอะไรไปเนี่ย ก็ถือว่าเรานี่โง่มากนะคะแต่เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคือมันเกิดสติขึ้นมาได้ว่า ถ้าเรายังขืนดำเนิน ชีวิตประจำวันเหมือนอย่างปัจจุบันนี้อะค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะหวนกลับไปสู่รอยเดิม
อืม
นะคะก็เลยคิดว่าเออ ก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนที่เขาปฏิบัติธรรมแล้วนะคะก็เคยมาแนะนำหนังสือพระมาให้อ่านเอาเทปมาให้ฟังแต่ว่า ตัวเองก็ไม่เคยสนใจ
ยังไม่ลึกซึ้ง ค่ะ
นะคะคือฟังก็ไม่รับไม่ได้
ค่ะ
นะคะเราเลยว่าเอออย่างนั้นเราจะต้อง จะต้องเริ่มหาอะไรที่เป็นจุดยึดเหนี่ยวสำหรับตัวเรา
ค่ะ
นะคะก็
เดี๋ยวทุกคงต้องขอสั้นๆนิดนึงเวลาเรามีไม่มากนักนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาตรงจุดที่ว่า
ค่ะ
ทำไมถึงมาหาหลวงพ่อจรัญนะคะ
หาหลวงพ่อจรัญว่าเนื่องจากว่ามามามาสร้างโบสถ์อยู่ที่วัดบางพานสิงห์บุรี
ค่ะ
แล้วผ่านแล้วก็เห็นญาติโยมเยอะมาก
อืม
นะคะก็เลยมา มามากราบนมัสการท่าน
มาด้วยตัวเองไม่มีใครบอก
ก็มากับ เด็กที่โรงงานนะคะลูกน้องนะคะมามานัดมากราบท่านแล้วก็หลังจากตรงนั้นมาเนี่ยหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ชุบชีวิตให้กับตัวเอง
ค่ะ
นะคะเพราะว่า
หลวงพ่อหลวงพ่อให้ธรรมะไปใช่ไหมคะ
ให้ธรรมะซึ่งดีมากแล้วก็ปฏิบัติมาหลายปีธรรมะของท่านบางข้อเนี่ยใช้ได้ทุกเหตุการณ์สำหรับตัวเองนะคะ
ค่ะ หลวงพ่อให้ธรรมะอะไรไปกับคุณอัญชลีคะ จำได้ไหมคะ
อ๋อธรรมะก็ไม่มากมายแล้วแต่เพราะว่าคนที่จะซึ้งธรรมะ
ค่ะ
ต้องมีบุญวาสนา
อืม
ก็ขอเจริญพรอย่างนั้นแสดงว่าโยมอัญชุลีวงศ์วาสินมีบุญ
เจ้าค่ะ
ในครั้งอดีตแล้วถ้าคนไร้บุญวาสนาจะฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เราจะให้ของดีก็ไม่เข้าใจ
เจ้าค่ะ
จะให้ของดียังไงอย่างที่คุณโยมอัญชุลีวงศ์วาสินที่เคยกล่าวแล้วเบื้องต้นว่า อ่านหนังสือธรรมะก็เยอะแต่หาพระมาก็เยอะแยะ
เจ้าค่ะ ก็ยังไม่เข้าใจลึกซึ้ง
ก็คืออย่างนี้ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ แต่จิตนั่นยังไม่ยอมรับขณะนั้น
อ๋อ เจ้าค่ะ
ยังไม่ยอมรับ เพราะบุญวาสนาเก่าของเขาเนี่ย มันจะเกิดขึ้นผุดขึ้นมาเอง
อ๋อ
จะฟังแล้วก็จะเข้าใจและจะรู้เรื่องได้ง่ายมันเป็นบุพเพสันนิวาสมาชันกอดเหมือนกัน
อ๋อ
ขอเจริญพรคุณโยมดวงตาคนเราจะดีทุกคนไม่ได้
เจ้าค่ะ
ดีทุกคนไม่ได้เลยเพราะเหตุใดเพราะการกระทำแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนทำดีบ้างทำชั่วบ้างปะปนละคนกันมาทำไม่ครบวงจร
อืม
ทำดีไม่ครบวงจรแต่โยมอัญชุลีวงศ์ศิลป์ที่เท่าที่จะมาสังเกตตั้งแต่พบกันในวันแรก
เจ้าค่ะ
ดูออกแหละ คนคนนี้เป็นคนสำคัญ มีจิตใจลึกซึ้ง
อืม
และละเอียดอ่อน ทำอะไรก็ ยังมีที่ฝังอยู่จิตอยู่นิดหนึ่งคือทิฏฐิ
อ๋อ
ต้องการทำอะไรก็ต้องการให้สำเร็จสำเร็จ ต้องการให้ดี
ตั้งใจจริง
ตั้งใจจริงทำไม่ดีก็ไม่อยากจะทำ
เจ้าค่ะ
เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแก่โยมอัญชุลีโดยเฉพาะแต่มาตอนหลังใจร้อน
อ๋อ
ก็ปกครองคนมากขึ้น
เจ้าค่ะ
คนเราเนี่ยมันปกครองมากขึ้นมันมีคนเยอะขึ้น
ค่ะ
ก็ยอมจะเกิดทุกข์ บริหารการก็ลำบากกายกระจายพ่อแม่อัญชลีนี่ ใช้วิธีประสบการณ์ จากคนเป็นตำรา จากคนเหล่านั้นมากเป็นตำรา ก็อย่างนั้นละอย่างนี้ละ แล้วก็นิสัยอย่างนั้นละอย่างนี้ละก็ทำให้โยมอัญชลีต้องเครียด
อืม
ไปพักหนึ่ง ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ แต่แล้วก็เอาคนนั้นนะเป็นตำรา
อืม
คนที่ทำงานบริษัทของโยมเนี่ยเป็นตำราให้โยมจริง ต้องประสบด้วยตนเอง
เจ้าค่ะ
คนเป็นผู้ปกครองเนี่ย จะเป็นพ่อแม่ใครก็ตามต้องยากลำบากเหลือเกินนะ แต่คนอื่นไม่รู้เลย ว่า คนผู้ปกครองเนี่ยจะเหนื่อยยากขนาดไหน อย่าเป็นงานบริษัทหรืองานบริหารงานงานธุรกิจก็ตามด้วยความเหนื่อยยากจริงๆแต่โยมอัญชุลีมีบุญ
อืม
มันจะผุดขึ้นมาทันที ทำให้ร้อยลุ่มกลุ้มใจ มีพวกนำพามาสร้างโบสถ์ไว้บางพาน
อืม
แล้วก็ทำให้หันเหเล่เข้ามาในวัดอัมพวัน
เจ้าค่ะ
เทวดาพามา คนมีบุญก็มาคนไร้บุญก็ไม่ส่วนมากจะไม่เข้าวัด
เจ้าค่ะ
คนไร้บุญจะมีหลักอยู่สองประการ ชอบหันหลังเข้าวัด หันหน้าเข้าวิก มีมากมายแล้วเกินนี่มาทั้งหน้าด้วยสิเอาหน้ามาเลย
<laughs> เออ
มาตอนนี้เอาหน้ามา
<coughs>
เอาหน้ามาเข้าวัด
ค่ะ
กว่าจะมาพบอาตมาเนี่ย ไม่ใช่มาเที่ยวเดียวนะ
อืม
อดทนหลายรายการ
อืม
ถามเจ้าตัวดู
เจ้าค่ะ
อาตมาก็ให้ธรรมะ
มาหลายหนนะ
รอ
ถามดู
สามครั้งแรกนี่รอประมาณหกชั่วโมงเจ้าค่ะ
อ๋อ
ถึงจะได้พบหลวงพ่อ
ไม่ค่อยพบ พบยาก
ตุ๊กก็มีบุญกว่าสิฮะถ้างั้น
นะ ถ้าใครมาพบเลยก็มีบุญสิ
<laughs> แอบคุยหน่อยนะขอคุยหน่อย
แต่ขอเจริญพรว่าเนี่ยโยมชลีเนี่ย มันเกิดเอง
เจ้าค่ะ
วาสนาของคนที่มีมาแต่ชาติก่อนเกิดเองแต่คนไร้บุญวาสนาเนี่ยมันไม่ค่อยเกิด
เจ้าค่ะ
ฟังอะไรก็ไม่สนใจ
อืม
แต่โยมอัญชุลีมันเกิดผุด ผุดขึ้นมาในดวงใจของตัวเองว่าอ๋อเราลำบากมาเหลือเกินลองถามโยมอัญชุลีดูลำบากมาตั้งแต่เกิดมา
ค่ะ
ไม่มีความสบายอะไร ก็เข้าในหลักธรรมะได้เองธรรมะเกิดจากประสบการณ์
ค่ะ
อืมเจ้าค่ะ
ค่ะ
ความดีต้องลงทุนความลำบาก ความชั่วชอบลงทุนความสบาย
อืม
เหมือนอย่างพวกทำงานลูกจ้างทั่วเอาไป ชอบสบายด้วยกันไหม ไม่อยากจะทำงาน มันจะเกิดขึ้นโยมชุลีก็ได้เป็นตำราเนี่ยคือตัวธรรมะ
อืม
ที่ได้จากประสบการณ์ถ้าไปอ่านหนังสือสักร้อยเล่มก็ไม่ได้ผล
คือต้องได้ได้เห็นของจริง
ก็อ่านไป เอาของของ
ค่ะ
นะคะ
จริงเนี่ยนี่อย่างนี้
แต่เราเห็นของจริงระยะแรกเราก็ไม่ทราบจะเอามาใช้ยังไง
ค่ะ
นะคะจนกระทั่งมาพบหลวงพ่อคือข้อที่หลวงพ่อให้ธรรมะที่ยังใช้มาห้าปีตลอดแล้วก็ได้ผลประโยชน์กับตัวเองมากนะคะยังจำได้เลยว่าที่มาเนี่ยหลวงพ่อท่านบอกว่าโยมชุลี เขาให้มองตัวเองอย่าไปมองคนอื่น ถ้าจะด่าเขาให้ด่าตัวเอง
นี่คือธรรมะข้อแรกที่หลวงพ่อให้
ข้อแรกแล้วเป็นข้อที่มันมันจะเข้ากับเหตุการณ์ได้ทุกอย่างเขาให้ด่าตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้วุ่นวายก็เมื่อแต่ไปด่าคนอื่น
อ๋อ
ขอให้ด่าตัวเองเราจะได้รู้ว่าทุกวันนี้เราทำผิดตลอด
เป็นเพราะว่าเราคาดหวังอะไรจากคนอื่น
ทุกวัน คือพิจารณาตัวเองท่านเลยบอกว่าขอให้โยมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเพราะรู้ว่าไม่มีเวลามากรรมฐาน
อ่า ค่ะ
ขอให้ใช้เวลาก่อนนอนเนี่ยสักห้านาทีก็พอแทนที่จะไปคิดเรื่องอย่างอื่นซึ่งวุ่นวาย
ไตร่ตรองตัวเอง
แต่ตองตั้งแต่เช้านี้เนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยทำความผิดอะไรบ้าง
อืม
กับคนใกล้ตัวก่อน
อืม
เช่นสามีลูกบริวารในบ้านคนขับรถจนกระทั่งถึงที่โรงงาน
อ๋อค่ะ
แล้วโยมจะรู้ว่าโยมนี้ทำผิดทุกวัน ต้องขัดเกลาตัวเอง แล้วจากตรงนั้นแล้วเนี่ยก็เอาข้อธรรมะหลวงพ่อเนี่ยพิจารณาตัวเองมาตลอดแล้วจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำผิดทุกวันจนกระทั่งปัจจุบันนี้
อืม
นะคะแล้วเราก็แก้ไขตัวเองมาตลอด
อืม ค่ะ
แล้วตรงนี้ที่ดีนะคะที่จะบอกคุณตุ๊กก็คือว่าในเมื่อเราด่าตัวเองการให้อภัยคนจะเกิดทันที
อ๋อ
นะคะเพราะตัวเรานี้เรายังผิด
คือคือไม่ไปโทษคนอื่นใช่ไหมคะ
ห้าเรายังผิดทุกวัน
<coughs> ค่ะ
ตรงนี้ซึ่งดีมากค่ะซึ่งดีมาก แล้วก็ ทำให้เกิด เกิดสตินะคะเกิดสติมาถ้าเป็นประโยชน์กับหน้าที่การงานนี่อย่างมากมาย
อืม
นะคะบางทีตอนหลังนี่พอนึกอะไรได้เนี่ยก็จะหาสมุดโน้ตไว้หัวเตียงแล้วจะจดเลยค่ะว่าวันนี้เราลืมอะไรพรุ่งนี้หรือเช้ารีบไปทำ
อืม
นะคะจะดีมากเลยข้อนี้ซึ่งมีผลประโยชน์กับตัวเองมากค่ะ นะคะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้อแรกเลยซึ่งรู้สึกว่าซาบซึ้งและให้ผลมาก
ค่ะ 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 เอ่อหลวงพ่อฮะทราบมาว่าคนที่ประสบความสำเร็จก็ดีหรือว่าคนที่กำลังล้มเหลวก็ดีเนี่ยควรจะต้องมีธรรมะประจำใจทุกคนใช่ไหมเจ้าคะ
ต้องมีธรรมะประจำใจอย่างโยมอัญชุลีเนี่ย สำเร็จ ผลสำเร็จของชีวิตเขา คืออดทน
อ๋อ
อดทนอดกลั้นอดออมประนีประนอมยอมความมีขันติความอดทนมาก
อืมเจ้าค่ะ
นี่เนี่ยอดทนเนี่ยเป็นตัวสำคัญ
นั่นนั่นคือหลังจากที่หลังจากที่ได้ได้ธรรมะจากหลวงพ่อแล้วใช่ไหมคะ
คือจะทำให้เราเย็นลงค่ะ
นั่นสิแต่ก่อนหน้านั้นพี่ไม่มี
แต่ก่อนหน้านั้นจะเป็นคนที่แบบอะไรคือร้อนปุ๊บปั๊บทันทีอะไรนะคะแต่เดี๋ยวนี้จะไม่ค่ะคือจะ
ค่ะ คือหลังจากได้ธรรมะจากหลวงพ่อไปแล้วก็ทำให้เรารู้สึกปล่อยวางหรือว่าปลงได้
ค่ะ ค่ะ คือ คือถ้าเรารู้สึกว่าเราเกิดเริ่มจะร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะจะจะหยุดมันแค่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมามาพิจารณาต่อ
อื ม ค่ะ
ก็ทำให้รู้สึกว่าการปกครองของเราเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ
ค่ะหลวงพ่อฮะและอย่างคนที่ประสบความสำเร็จนะคะคงเป็นคงเป็นธรรมะต่างๆกรณีกันใช่ไหมคะ
คือธรรมะเหมือนกันหมด แต่งานเนี่ยต่างกัน
เจ้าค่ะ
ไองานการต่างๆที่เราอยู่ในโลกนี้ จะเป็นงานธุรกิจการค้าหรือเป็นงานอะไรมันเหมือนกันไม่ได้
อืม
แต่คนก็เหมือนกันไม่ได้
เจ้าค่ะ
ไม้ไผ่ต่างปล้องพี่น้องต่างใจท้องเดียวยังเหมือนกันไม่ได้
เจ้าค่ะ
แล้วสามีภรรยาบางคนก็ไม่เป็นเพื่อนคู่คิดไม่คู่บาท ทะเลาะวิวาทกันเสมอ
อืมเจ้าค่ะ
แต่โยมอัญชุลีเนี่ย เป็นคนมีบุญวาสนาด้วย
อืม
แต่คุณชาตรีคือสามีของโยมอัญชุลีเนี่ย เป็นผู้ดีเต็มขั้น
อืม
ผู้ดีเต็มขั้นไงเอาเอาหลักนี้ อดทนเป็นสมบัติคณะต่อสู้นี่ต่อสู้ตลอดมาแล้วคุณชาลีเนี่ย
อืม
ชาตรี
เจ้าค่ะ
ไม่พูดแต่ทำ
อ๋อ
พูดไม่พูดแต่ทำอดทน
เจ้าค่ะ
อดทนเป็นสมบัติของนักต่อสู้ แล้วสองคนสามีภรรยาเนี่ยมีสมบัติต่อสู้ครบตลอดมา กัดฟันกินเกลือไม่เหลือวิสัยไม่ใช่เป็นคนเศรษฐีเก่า
อืม
เป็นคน ไม่มีอะไรมาก่อน
ค่ะบอกว่าชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรมาก่อน อ่าไม่มีอะไรมาก่อนอดทน
อ่า เจ้าค่ะ
เป็นสมบัติของเขา
อืม
ต่อสู้โดยไม่พูดเลยนะ เป็นสมบัติของนักต่อสู้
อืม
แล้วเขาแสวงหาความรู้ในตัวเอง
เจ้าค่ะ
อ่านตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นตัวตายจะได้คลายทิฏฐิดำริชอบ ประกอบกุศลได้ผลอนันต์เป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานสำคัญ
เจ้าค่ะ
ของเขา
ทีนี้
แล้วก็ความรู้
เจ้าค่ะ
สู้งานด้วยอดทนเป็นสมบัติของนักต่อสู้ต่อสู้มา ความรู้ของเขา เป็นสมบัติของนักประกอบกิจ
เจ้าค่ะ
เขามีความรู้ด้วยแต่ความรู้อันนี้เนี่ยขอเจริญพรดวงดวงตาไม่ใช่โยมอัญชุลีไปสำเร็จด็อกเตอร์นะ
อืม
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ด็อกเตอร์นะ
โดยประสบการณ์ค่ะ
อืม
ความรู้โดยประสบการณ์
เจ้าค่ะ
ที่โยมประสบมานี่เองเป็นตำรา ถึงจะอ่านออกบอกได้ใช้เป็นเป็นตำรามาเรียกว่าพฤตินัย พฤตินัยแปลว่าแปลประสบการณ์
เจ้าค่ะ
เป็นวิทยานิพนธ์สอนอนุชนรุ่นหลังได้เลย
อืม
เนี่ยเนี่ยความรู้เป็นสมบัติของนัก ประกอบกิจ
เจ้าค่ะ
บอกไว้ชัดอดทนตลอดไม่พูดเลยนะ หนักเอาเบาสู้ตลอดเลยการอดทนเป็นสมบัติของนักต่อสู้ ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ พยายามแสวงหาความรู้ ตลอดละเข้าในหลักที่ว่าปัญญาติดมากับตัวความรู้อยู่ในตำรา สนใจโยมเขาสนใจเขาก็ไปศึกษาเอง
อืมเจ้าค่ะ
เนี่ยเขาศึกษาเองนะเนี่ย
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปเรียนสมเด็จจุฬาปริญญาเอกหรอก
อืม
เนี่ยความรู้เป็นสมบัติของนักประกอบกิจ
ค่ะ
เนี่ยออกมาชัด
และอย่างในกรณีในกรณีที่คนที่เขาประสบความสำเร็จอื่นๆก็ควรจะใช้ธรรมะข้อเดียวกันเนี่ยแหละฮะคือให้ด่าตัวเองก่อนก่อนที่จะไปด่าคนอื่น
อ่านตัวให้ออกก่อนอย่าไปด่าคนอื่นอย่าไปนินทาคนอื่นครับ
อืมค่ะ
อ่านตัวก่อนสิเนี่ยโยมเขาทำเขาได้เลยนี่ได้ธรรมะแท้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือดูตัวเอง อย่าไปดูคนอื่นเขามองคนในแง่ดี เนี่ยเขามองคนในแง่ดี
คือได้ไปแล้วก็รับไปปฏิบัติด้วย
เขาปฏิบัติ
ค่ะ
นะคะ
เลยนะไม่ใช่ว่าละไปทิ้ง
ค่ะ ค่ะเอ่อแล้วในกรณีของคนที่ประสบความล้มเหลวนะคะหลวงพ่อคะ
ล้ม
มันหมดอะไรตายอยากบางคนอาจจะคิดสั้นนะคะ ตรงนี้หลวงพ่อจะให้ธรรมะอะไรกับเขาไว้บ้างไหมคะ
มีอย่างนี้ คนที่ล้มเหลวในชุดนี้ ไม่รู้จักจะตั้งตัว ใช่เกินประมาณ
อืม
ใช่เกินประมาณไปไม่รู้จักประหยัด ประหยัดอะไรหรือนี่เอาแค่ตัวก่อนไม่รู้จักประหยัดกิริยา ใช้กิริยามารยาททางที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราว แถมไม่ประหยัดปากพูดขึ้น ขึ้นขึ้นล่องล่อง
เจ้าค่ะ
คนที่ ไม่ประสบหรือประสบความล้มเหลวเนี่ยมันพูดเท็จ
อืม
พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ
เจ้าค่ะ
เลยเหลวเหม็นเปรี้ยวเลี้ยวแล้วก็เคี้ยวมันจึงล้มเหลว ล้มเหลวมันออกมาอย่างนี้ไม่ประหยัดความคิดเลย ความคิดที่ดีไม่ใช้ ไปใช้ความคิดที่ไม่ดี
อืม
นี่อย่างนี้เป็นต้น
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่ประหยัดทรัพย์ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
อืม
ไม่รู้จักกำลังของตัวเองและไม่รู้จักความสามารถของตัวเองเลย
เจ้าค่ะ
มันก็จนมันก็ล้มเหลว มันล้มเหลวออกไปได้อย่างนี้เป็นต้นนี่มีความหมายอย่างนั้นเพราะเหตุใด
เจ้าค่ะ
มันมีอีก เพราะเหตุเนื่องจากว่า ไม่ซื่อสัตย์ คนไม่ซื่อสัตย์เนี่ย ล้มเหลวเลยนะ
เจ้าค่ะ
ไม่กตัญญูตเวที
อืม
ต่อผู้มีบุญคุณนี่เอาเอาหลักนี้ ล้มเหลว ไม่รู้จักพระคุณของคน
อืม
ไม่รู้จักพระคุณของสัตว์ไม่รู้จักพระคุณของชาติภูมิมาติภูมิบ้านเกิดเมืองนอนของตนไม่รู้จักพระคุณของวิชาการที่ให้กับเรา
อืม
ไม่รู้จักพระคุณพระพระคุณเครื่องอุปกรณ์ใช้สอยที่พ่อแม่หามาให้
อืม
ทำลายหมด
เจ้าค่ะ
ทำลายทรัพย์ ทำลายชื่อเสียงทำลายความรักของพ่อแม่ก็ล้มเหลวเนี่ย
อืม
นี่เห็นไหมไม่ซื่อสัตย์ ไม่สุจริต ไม่เป็นนิขยัน ไม่ประหยัดให้มั่น กลับหันหลัง ให้ กลับหันหน้าหาบาย
เจ้าค่ะ
แบบหันหลังเข้าวัดหันหน้าเข้าวิก
เจ้าค่ะ
เล่นการพนันตลอดรายการและคบพาลไอ้พวกล้มเหลวเนี่ยฟัง คบพาลได้ผิด คบอดีได้ผลคบคนชั่วทำตัวอับจนคบคนดีให้ผลจนวันตาย
อืม เจ้าค่ะ
แถมเมาเพศซื้อก็หมดค่าเมาสุราหมดความสำคัญเมาการพนันหมดตัวนะเมาเพื่อนชั่วหมดดีแล้วก็ล้มเหลวเอาดีไม่ได้
อืม อืม
ล้มเหลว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 หลัก
เจ้าค่ะ
ปากไม่แน่น
อืม
ขาดสติสัมปชัญญะคนประเภทนี้ไม่ได้ตั้งหลัก ทำงานหากินไม่ได้ผลเพราะพ่อแม่หาทรัพย์สมบัติให้ เอาไปทิ้ง
อืม
เอาไปทิ้งแล้วแถมมือสองเท้าสองสมองหนึ่งบิดามารดาให้มาทำไมไม่ใช้เป็นประโยชน์ล่ะ
อืม
คนประเภทนี้ล้มเหลว
เจ้าค่ะ
ที่น่าเสียดายไม่ควรจะอุดหนุน
อืม
อุดหนุนทลายก็หมด
เจ้าค่ะ
ช่วยไม่ได้
งั้นก็คือหมายความว่าคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าคนที่ประสบความล้มเหลวก็สามารถใช้ธรรมะข้อเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของความอดทนขยันหมั่นเพียรแล้วก็
ค่ะ พิจารณาตัวเอง
ประมาณตนพิจารณาตนให้ได้
ค่ะ
อืมนี่ง่ายๆ
นะคะ
ค่ะ
อย่างพี่นี่ตอนนี้พี่ทำได้อย่างมากคือเรียกว่ารู้จักตัวเองมากที่สุดแล้ว
ค่ะ รู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักพอ
ค่ะ
แล้วรู้จักวางนะคะ
ค่ะ
แต่นั่นไม่ได้ไม่
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทำอะนะคะ เราก็ทำของเราเต็มที่
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มัน แต่ของตัวเองนี่จะมีบริวารมากอะนะคะ ความทุกข์ใจนี้ส่วนใหญ่เกิดจาก ลูกน้องบริวาร ซึ่งเราไม่ได้ดั่งใจเรา แต่เวลานี้รู้จักวางค่ะ
คือเราอาจจะไม่ตั้งเป้าหรือสร้างความคาดหวังไว้มากเกินไป เขาทำได้แค่ไหนก็ ก็ปลงหรือปล่อยวางว่าอ่านะเขาทำได้แค่นั้นนะใช่ไหมฮะ
ปรงคือไม่เสียใจ ค่ะคือไม่เสียใจเพราะหลวงพ่อก็ให้ธรรมะอยู่ข้อหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่า เมื่อไหร่ที่เราเสียใจกับคนนี้แต่เราต้องพิจารณาตัวเองก่อน
ค่ะ
ว่าเราเนี่ยถูกแล้วทำดีแล้วแต่ถ้าไม่ได้ดีเราก็ขอให้เราปลง นะคะถือว่าอดีตชาติเนี่ยเราเคยติดหนี้สินเขาไว้
อืม
นะคะข้อนี้ทำให้ตัวเองสบายใจมากและอีกข้อหนึ่งที่หลวงพ่อท่านให้ธรรมะก็คือว่าท่านก็บอกว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราพิจารณาตัวเองดีแล้วเนี่ยไม่เข้าข้างตัวเองโดยถ่องแท้แล้วเนี่ย
อืม
อะไรที่จะเกิดขึ้นกับใครที่เราดูแล้วเขาไม่ทำไม่ควรจะทำกับเราตรงนี้
ค่ะ
นะคะเราก็ถือว่ามองแล้วบอกว่าเออ นี่คือมนุษย์ธรรมดาสำหรับปัจจุบันนี้
ยากไหมฮะ ทำ ทำอย่างนี้ได้นี่ยากไหมฮะ
อืมก็ถ้าตั้งใจทำก็ไม่ยากอะนะคะ
คือหนึ่งต้องเป็นคนมองโลกในแง่ดี
ค่ะ แล้วก็
สอง
ค่ะ
เอ่อ พยายาม อย่าเข้าข้างตัวเองมาก
คือต้องไม่เข้าข้างตัวเองเลยค่ะใช่ค่ะ
ต้องไม่เข้าข้างตัวเองเลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านถึงแนะนำให้พิจารณาตัวเองนี่ก่อนนอนซึ่งเป็นช่วงที่เราอารมณ์ดีกำลังสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ พิจารณาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นตั้งแต่เช้าว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ในวันนั้น ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงปัจจุบันค่ะที่กำลังจะนอน
อืม ค่ะ
ก็จะทราบนะจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังทำผิดค่ะแต่น้อยลง
อ่า ค่ะ ก็คงจะ ยัง ยังอยู่ในโลกมนุษย์อยู่นะฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็คงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวก็คงจะไม่ได้แต่ว่า
ก็คงไม่ได้ค่ะ แต่ว่า ไม่คือจะไม่ทุกข์นะคะ
ค่ะ
จะไม่ทุกข์กับเรื่องอะไร
ค่ะ ไม่เก็บอะไรมาคิดวิตกมากเกินไปปล่อยวางได้เป็นเรื่องดี
ค่ะ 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 ปล่อยวางได้ค่ะ
พี่อยากจะมีอะไรฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ ในกรณีของคนที่ เอิ่ม เขากำลังเป็นทุกข์อยู่ ในขณะนี้อาจจะบางคนเป็นแบบเดียวกับพี่เลย คือทำงานหนักมากซะจนเอาเก็บมาคิดมาก แล้วก็ปลงไม่ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานหนักมาก แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เออถ้าไม่ประสบความสำเร็จโดยความคิดส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ว่าไม่ใช่ว่าคนเราทำงานหนักแล้วเนี่ยต้องประสบความสำเร็จทุกคน
ค่ะ
นะคะก็คนเราอยู่ที่จังหวะนะคะแล้วก็อยู่ที่ผลบุญที่เคยทำมาตรงนั้นตัวเองเชื่อ นะคะเชื่อตรงนั้นนะคะว่าเอออย่างที่หลวงพ่อท่านเคยให้ธรรมะหาอีกข้อหนึ่งซึ่งก็ทำให้ตัวเองสบายใจอีกอีกหลายอย่างท่านก็บอกว่าท่านก็บอกว่าโยมชุลีพี่น้องเนี่ยนะที่เกิดในชาตินี้เนี่ย
อืม
เป็นพี่น้องกันเผอิญเนี่ยเกิดในท้องพ่อท้องแม่เดียวกันเท่านั้น
ค่ะ อืม
แต่ว่า จะไม่เหมือนกันทุกคนเลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาทุกชาติทุกชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำบุญมาไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโยมจะไปคิดไปกำหนดชีวิตพี่น้องใครต่อใครให้เหมือนโยมนะคงจะไม่ได้
อืม
แม้กระทั่งลูกก็ต้องปลง
อืม
นะคะตรงนี้ซึ่งดีมากค่ะก็คิดแล้วเนี่ยก็คิดว่าถูก
อืม
นะคะ
ค่ะ ทุกวันนี้ก็สบายใจ
สบายใจค่ะ
นะคะ
ก็คือ
มอง มองเห็นตัวเองมากขึ้น
คือเราทำดีที่สุดในส่วนตัวของเรา
ค่ะ เอ๊ะ อันนี้มันก็จะทำให้เรา เยือกเย็นขึ้นด้วยนะคะอารมณ์ดีไม่หงุดหงิดไม่หน้านิ้วคิ้วขมวดนะคะรู้ว่าถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมกลับไปฝึกได้บ้างนี่ก็คงจะไม่เลวเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้หมดทั้งผู้ทั้งผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือว่าผู้ที่ล้มเหลวก็แล้วแต่
ค่ะ
ประมาณตน อดออมนะคะแล้วก็ใช้ความอดทนใช้ความพยายามแล้วก็รู้จักตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ค่ะ
แล้วก็หัดปล่อยวางซะบ้างนะคะทุกอย่างก็จะราบรื่น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็เพิ่งเร็วๆนี้หลวงพ่อเพิ่งให้ธรรมะอีกข้อหนึ่งซึ่งดีค่ะ
เหรอคะ ว่ายังไงคะ
ว่ามีมีทุกข์อะไรมาท่านจะถามว่าโยมอายุเท่าไหร่แล้ว
เออ
พอถามตรงนั้นนี่คือสติเราจะบอกเลยค่ะ ว่าเราควรจะหยุดตรงนี้แล้ว
ไม่ต้องเป็นทุกข์แล้วอืม
<laughs> ไม่ต้องเป็นทุกข์แล้ว ตรงนี้ซึ่งดีมากค่ะ
นะคะ
คือบางทีเราก็เผลอไปนะคะ มีความทุกข์ประจำวันก็ต้องมี
อืม
พอมามาตั้งโยมอายุเท่าไหร่แล้ว
อืม
พอแค่ตรงนั้นเราก็ได้สติ
อืมเท่านี้เอง
ว่าเออแค่นี้เอง
นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือรู้จักตัวเองให้มากขึ้นหลวงพ่อมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
คือมีเพิ่มเติมแน่
เชิญนะคะ
โยมอัญชลี ทำได้สี่ข้อ ทำได้สี่ข้อ
อืม
ถือสัจจะเป็นเกณฑ์
เจ้าค่ะ
ไม่เคยไปโกหกใคร
เจ้าค่ะ
สัจจะ มีความจริงใจ ต่อตนเองและมีความจริงใจต่อคนอื่นด้วย
อืม
นี่คนหนึ่งของแม่โยมอัญชลี มีความจริงใจ จริงใจ มีสัจจะ สัจจะแล้วก็มีเมตตา นี่ เฉลี่ยไปหมดเลยใครอยากได้อะไรกินอะไรไม่เคยหวงเลยเนี่ย ให้อย่างเดียวให้คนโน้นแจกคนนี้อะไรต่ออะไรเนี่ยสัจจะเมตตา มีความจริงใจต่อตัวเองและจริงใจต่อคนอื่นด้วย
เจ้าค่ะ
คนที่อย่างว่าเนี่ยที่มันล้มเหลวมันไม่จริงใจต่อคนอื่นเขา
อืม
และไม่จริงใจต่อตัวเอง
เจ้าค่ะ
นะ
ไม่ถือสัจจะด้วย
ไม่มีสัจจะเลย
ค่ะ
สัจจะแล้วก็มีเมตตา
อืม
นี่มีเมตตาพร้อมต้องการอะไรบอกมาเลยนะเนี่ย เลี้ยงลูกน้องเป็นร้อยเป็นพันเลยจะกินอะไรบอก
อืม
อาตมาไปเห็นเลย
เจ้าค่ะ
ไม่เคยหวงเลยกินเข้าไป นี่มีเมตตาพร้อม มีเมตตาช่วยคนโน้นช่วยคนนี้จะร้องไห้ก็ไปปลอบ จะจะจะไม่มีบ้านอยู่ก็ไปหาบ้านให้อยู่ด้วยนี่
อันนี้เป็นเพราะว่าตัวเองลำบากมาก่อนด้วยใช่ไหมคะ
เรื่องจริง อืม หาบ้าน
มีความเห็นใจ
นะคะ
ให้อยู่
ค่ะ
มีความเห็นใจ
นะให้หัวอูให้นอนนะคือเมตตา
อืม เจ้าค่ะ
พอเมตตาแล้วแม่อัญชลีไปช่วยคนโน้นช่วยคนนี้ก็เกิดรักแม่อัญชลีเรียกว่าสามัคคี
อืม
ทำให้คนสามัคคีกันได้ ในเมื่อคนสามัคคีแล้วคนทั้งหมดนั้นก็มีวินัย
อืม
ทำอะไรเรียบร้อยหมดเลยก็สรุปใจความว่าแม่อัญชลีมีสัจจะ เมตตาสามัคคีมีวินัย จบใจการสลบสลบ
อืม <laughs> สลบสลบแล้วนะคะ
ณโอกาสบัดนี้นี่ธรรมะของโยมอัญชลี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็ได้จากหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะได้จากหลวงพ่อไปแล้วนำไปปฏิบัติด้วย
ปฏิปฏิบัติและพิจารณาพิจารณาตัวตัวเองตรงนี้สำคัญมากค่ะ
นะคะปฏิบัติอย่างถูกต้อง ค่ะ นะคะ
นะ
ก็คงอยากจะฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะคะว่าถ้าทำอย่างคุณอัญชุลีได้ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่ปัจจุบันนี้เธอมีความสุขมาก
ค่ะ
นะคะเพราะว่า ได้ได้มองเห็นโลกอย่างถ่องแท้เพราะว่ารู้จักตัวเองเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ วันนี้ก็คงต้องกราบลาหลวงพ่อไปพร้อมๆกันเวลาเราก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะขอย้ำอีกสักนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะสัจจะเมตตาสามัคคีมีวินัยนะคะคือสิ่งที่ทุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไม่ยากด้วยค่ะ คงต้องกราบนมัสการลาหลวงพ่อแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เจริญพรเจริญพรนะขอบคุณมากอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เป็นตัวอย่างประชาชนต่อไป เจริญพรอยู่เย็นเป็นสุขกัน
กราบขอบพระคุณพี่อัญชุลีด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ ฟังเรื่องราวของคุณอัญชุลีแล้วก็ธรรมะจากหลวงพ่อไปแล้วนะคะคิดว่าเป็นสิ่งที่นำไปปฏิบัติไม่ยากเลยวันนี้ตุ๊กจะแอบไปทำตามพี่อัญชุลีบ้างเพราะบางครั้งนี้ตุ๊กก็เครียดมากเครียดจนผมร่วงไปเลยก็มีนะคะท่านผู้ชมอาจจะเป็นเพราะว่าตุ๊กเองยังไม่รู้จักตัวตุ๊กเองดีพอก็ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจะลองไปพิจารณาตัวเองก่อนนอนทุกคืนค่ะแล้วจะมาบอกผลนะคะ
เจริญพรจะให้รางวัล
<laughs> วันนี้เราก็ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ